ครับเนี่ย พยายามว่ายาว ก็สวัสดีตอนเช้าครับ FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาลงทะเลกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ลงมา วันนี้ไม่ได้ปั่นจักรยานนะครับแต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์ลงมาทะเลนะครับเดี๋ยวจะไปที่ เกาะนกนะครับวันนี้ ตั้งใจจะไปหาหอยแครงยักษ์นะครับท่านผู้ชมก็เมื่อวานซืน2 วันนะครับก็ได้หอย ลิ้นติ้งหอยหวานมาประมาณสักหนึ่งมื้อครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามนะครับว่าวันนี้จะหมานไม่หมานนะครับเดี๋ยววิ่งไปตีเกาะนกนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับมา ทีนี้น้ำก็ยังไม่ลดนะครับที่ผมมาหาหอยเมื่อวานกับเมื่อวันซืน2 วันนะครับ ก็วันนี้น้ำประมาณ 8-9 ค่ำน้ำขึ้นตอนหัวรุ่งนะครับตอนนี้ก็น้ำจะลงมาแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถ คันนี้ไปนะครับ ไปที่เกาะนกก่อนดีกว่าไปหาหอยแครงยักษ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเค ไป ครับตอนนี้ผม ขับรถมาถึงที่จุดหาหอยแครงยักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมกันนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนจะรับชม อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันที่ จุดด้านในเลยครับท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะได้หอยแครงยักษ์ติดไม้ติดมือกลับไปไหมวันสองวันนี้ก็ได้หอยหวานนะครับนี่โอเคมีน้ำเลยพร้อมเลยครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยไป นะครับผมขับรถมาจากจุดนู้นนะครับนู่นไกลโขเลยครับท่านผู้ชมถ้าเราเดินนะครับกิโลกว่าๆครับวันนี้ ข้ามมาได้นะครับขับรถข้ามมาได้ เพราะว่าต้อง น้ำแห้งช่วงนี้น้ำประมาณ 8-9 ค่ำน้ำขึ้นตอนเช้าๆเลยครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยไป เข้ามาอยู่ที่ป่าปีปีเรียบร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับเราจะลง ไปหาหอยแครงยักษ์แล้วก็หอยแครงลิงจุดนี้นะครับท่านผู้ชม เผื่อเจอรูปูดำบ้างนะครับ ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้หมายโอ้โหหอยแครงยักษ์ตัวหอยแครงตัวใหญ่จังตรงนี้ไม่มีใครมาหา ครับหลายเดือนแล้วครับ ท่านผู้ชม ที่ ไม่ได้ลงมาหากันเลยนะครับเพราะว่า แต่ก่อนนะครับถ้ามาก็มากัน ทีละ 7-8 คนนะครับหอยจะ เริ่มจะหมดเลยนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ครับหอยมีครับแต่ว่ามา วันนี้ ตั้งใจมาหาหอยแครงยักษ์ดูครับเผื่อเจอ ครับเผื่อเจอแต่ว่าหอยแครงลิงถ้าเราขูดคงจะมีครับท่านผู้ชม แต่ต้นไม้ปีๆต้นนี้ใหญ่หมดแล้วนะครับแต่ก่อนมา ไม่ใหญ่เลยนะครับแต่ตัวนี้ใหญ่หมดแล้ว เสียงเรือ จะวิ่งออกไปตักแมงกะพรุนครับ โอ้ยใช่ไหม โอ้โหไม่ใช่นะครับเปลือกมัน โอ้ยังว่าใช่นะโอ้โหเอ้ย เอ้ยใช่ไหม โอ้โหไม่ใช่นะครับเปลือกมันครับท่านผู้ชม อุ้ยโอ้โหเปลือกอีกแล้วนะครับ เจอแต่เปลือก ยังไม่เจอเลยนะครับหอยแครงยักษ์นะครับเจอแต่ หอยแครงลิงไม่กี่ตัวครับ แล้วที่ขูดมันติดรถพวกไปเมื่อวันก่อนนะครับเลยก็เอา ขวานเล็กมานะครับ แมงกะพรุนเต็มหมดเลยนะครับ สี ขาวหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นเยอะมากโอ้โหนี่เจอเปลือกหอยอีกแล้วนะครับ เปลือกหอยแครงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวไปไหนละเนี่ย โอ้โห เจออีกแล้ว โอ้เจอแต่เปลือกครับโอ้โหนี่เจออีกแล้วโอ้โหดูดิ โอ้เจอแต่เปลือกเลยโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม นี่ทำไมเปลือกมันเยอะมากครับท่านผู้ชม โอ้ตัวไปไหนอะ เดี๋ยวว่างเรามาขูดดูดิเปลือก โอ้โห เปลือกเกลี้ยงหมดเลยนะครับ นี่เปลือก โอ้ติดติดกันเลยนะครับ 3-4 ตัวนี่ โอ้นี่ครับท่านผู้ชม เปลือกอย่างเดียวเลยนี่3โอ้โห4 5เลยนะครับจุดนี้ โอ้โห เสียดายจังนะครับนี่ โอ้โหหมายนี้ต้องมี เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเอาคลาดมาขูด แถวนี้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่มีแต่หอยแครง ทั้งนั้นนะครับเปลือกหอยแครงนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่โอ้โห เฮ้ย ทำไมมาขึ้นแถวนี้เยอะจัง นี่เปลือกเยอะจังครับท่านผู้ชมนี่ เปลือกเยอะจังอย่างนี้เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวคลาดมาขูด มาลากแถวนี้ดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ เดี๋ยวคลาดมานะครับเพราะว่า ถ้าเกิดอย่างนี้ เราหาไม่เจอแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม มาคอยลุ้นคอยชมนะครับพรุ่งนี้แน่นอน เดี๋ยวผมจะเอาคลาดมาลากนะครับนี่โหเต็มหมดเลยนะครับ นู่น หมายเดียว หอยแครงนี่ครับท่านผู้ชม จุดนี้คงเยอะนะครับคงเยอะนะครับ ไม่มีใครมาหาเลยนะครับโอ้โหนี่ครับชาวบ้านก็จะ ออกไปตักแมงกะพรุนนะครับนู่น กำลังออกว่าช่วงนี้ แมงกะพรุนขึ้นเยอะมากครับ เดี๋ยวหมายนี้ผมจะจองไว้นะครับเดี๋ยวจะมาคลาดเลยนะครับท่านผู้ชมมาคลาดเลย มีแต่เปลือกหอยครับ อย่างนี้คงจะมีแน่นอนถ้าเกิดมีเปลือกอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ก็ไม่ได้พาเปียมานุครับ ออกไปตักแมงกะพรุนนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อ เผื่อจะเจอ ตัวมันบ้าง ตายหรือยัง โอ้โหตายแล้วนะครับ อยู่ปากรูเลยนะครับตายไปแล้ว ไม่แน่รอยขุดนะครับรอยขุด แต่ตัวผู้ออกไปเหลือแต่ตัวเมียตายไปแล้วนะครับ เฮ้ย นี่เจอโอ้ไม่ใช่โอ้โห มาแล้วครับ ว่าใช่หน่อยโอ้ปูปูปู อุ้ยไม่ใช่แล้ว นี้ เป็นไงไม่รู้เจอแต่เปลือก เจอแต่เปลือกอย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่มีตัวเลย อีกแล้วนะครับ ไม่มีใครมาหาจะนานนะครับท่านผู้ชมเปลือก มีแต่เปลือกครับลานนี้ คงเดี๋ยวจะจัดให้นะครับเดี๋ยวเอาคลาดมา ลงเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เจออีกแล้ว เปลือกสดๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมต้องเอาคลาดมา คลาดเหมียน หาไม่ได้หาไม่เจอครับต้องมีดอย่างเดียวใช้เวลานาน เดินไปดูร่องนี้ดูเผื่อ เจอก็วันก่อนก็ได้จุดนี้ครับท่านผู้ชม เราอยู่ในน้ำในร่องน้ำมันจะไม่ตายครับ นี่ครับพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ หาดนกนะครับเกาะนก ที่วันก่อนนะครับจุดนี้ครับที่เรามาสองคนเพื่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม แต่ก่อนเวลามากันเยอะมากครับแต่ช่วงนี้ เวลาไม่มาไม่มาเอาเสียเลยนะครับท่านผู้ชมผมต้องมาคนเดียว เปลือกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ยทำไมเจอแต่เปลือกนะครับวันนี้ ไม่เจอตัวเลย ตัวไปไหนหมดล่ะ เดี๋ยวมาออกกำลังกายก่อนนะครับท่านผู้ชม รอตะกี้ ลงไปหาหอยก็ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเจอแต่ หอยแครงยักษ์เปลือกอย่างเดียวครับท่านผู้ชมรอบนี้เปลือกอย่างเดียวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะคลาดลงมา คลาดเลยครับเพราะว่าไปเจอหมายไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันนะครับว่าวันอีกรอบหน้านะครับจะได้หอยแครงยักษ์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ เจอเดินเดินเจอเปลือกอย่างเดียวเดี๋ยวมาออกกำลังกายจุดนี้จุดสักแป๊บนะครับโอเค เดี๋ยวไม้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจอดรถได้ โอเคเลยนะครับเดี๋ยวกลับรถไปหาหอยหวานจุดที่คลองที่ได้เมื่อ วานกับวันซืนนะครับ ตอนนี้ขับรถมาถึงจุดที่ เจอหอยหวานเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวลงไปหาพร้อมกันเพราะวันนี้ เจอแต่เปลือกครับท่านผู้ชมเจอเปลือกหอยยักษ์นะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมาจัดใหม่นะครับจะหาเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมครับเพราะวันนี้ตั้งใจมาออกกำลังกายแล้วก็ไม่มีที่ขูดนะครับท่านผู้ชมโอเคไป ตอนนี้เดินมาถึงที่ จุดได้หอยหวานเมื่อ วานกับวานซืนนะครับท่านผู้ชม เจอ พอได้สักมื้อครับแต่วันนี้ ลองมาดูอีกนะครับเพราะว่าหอยยักษ์ไม่เจอครับท่านผู้ชม เนี่ยน้ำลดไปแล้วนะครับ น้ำลดไปแล้วเพราะว่าวันนี้น้ำ แปดเข้าค่ำนะครับน้ำก็ ขึ้นตอนหัวรุ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคเรามา หาหอยกันต่อนะครับเพื่อได้ เอาไปผสมกับของเมื่อวานกับเมื่อวานซืนนะครับ ตัวเล็ก ตัวนี้มันจะตายนะครับต้องเก็บไว้ครับมันจะตายขึ้นมาตายแล้ว นี่ครับ นี่ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมน้ำขึ้นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำช่วงนี้ครับมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ลงมาเยอะก็ขึ้นมาเยอะนะครับนี่น้ำ8ค่ำ 8 9ค่ำนะครับ โอเคเราได้เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชมรถจอดอยู่นู่นนะครับเพราะว่าหอยวันนี้ ได้ไม่เยอะนะครับได้ไม่เยอะแต่ว่าเอาไป ผสมกับของที่ได้เมื่อ วันสองวันที่แล้วก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้เดินทางกลับนะครับพอได้ไม่เยอะวันนี้นะครับ โอเคนะครับ กลับไปจุดนู้นนะครับเดี๋ยวเอาไป แกงเดี๋ยวมาคอยชมนะครับว่าเอาหอยไปทำเมนูอะไรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ จะถึงฝั่งแล้วครับก็เดินประมาณเกือบ2 กิโลครับท่านผู้ชมที่ <coughs> วันก่อนที่มาทำคลิปนะครับที่เดินประมาณ2 กิโลครับ เริ่มแต่นี้วันนี้ขับรถกว่าขับรถไปได้นะครับ ก็ช่วงนี้น้ำตายนะครับท่านผู้ชมน้ำไม่ใหญ่ครับพอดี8เข้าค่ำน้ำไม่ใหญ่ ครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาไป ปนกับของเมื่อวานกับวันก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ